นกตัวนี้ผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ มันบินมาที่ร้าน ตอนที่ผมกำลังเอาข้าว ให้ไก่ แล้วก็เอาอาหารให้นกกระทา มันก็บินมาคล้ายๆกับว่ามันหิวโซ ผมไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต ด้วยความที่ว่าอยากจะรู้ว่า มันเป็นนกป่าชนิดไหน และเป็นนก ของใครหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้ว่า มันมายังไงเหมือนกันนะครับ แต่ดูลักษณะท่าทางจะหิว มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ วันที่ 16 สิงหาคม มันหิวมากเลยนะครับ ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต ลักษณะ อย่างนี้น่าจะเป็น นก กวัก เรียกว่านกกวัก